เลย
อามันแล้วนะ
อ่า
อ้าวเป็นจีนเฉยเลย
เขายังไม่ได้อัดขี้เกียจอัดละ
สันเข้ายังเนี่ย
เข้ามาแล้ว
ให้ไปรับไหม
อยู่ใน ไม่ต้องอยู่ในคอปเตอร์ ของเพื่อนนะ ชื่อ Thailand อีกแล้ว
เฮ้ยมันกระโดดร่มตรงเรือ
อามปรับความเก่ง
โอ้โหสองคนเลยสันช่วยหน่อย
ช่วยไม่ได้ไม่มีรถเอ้ยเจอแล้ว
โอ้ยโอ้ย อ้าว
อามปรับความเก่งเท่าไหร่
50
เออดีละ มันจะไม่ยึดมันใจนี่
เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องไปเกิดที่เรือมันไปฆ่ามันก่อน นี่ไง
โอ้
ไม่ยึดแต่เนี่ยมันยืนอยู่ตรงธงเลยเนี่ย
นะ
เออ
งั้นอามก็จับไป เออ ยึดธงอ่ะ
ขับแฮร์ริเออร์ไปก็ได้หนุกดี
เฮ้ยใครยิงเออ เออ
อ่า แล้วเขาตอบมา
อืม งานของมันใช่ไหมเนี่ย โอ้ติงตองมาก Good work man ร้อยเน็ต อาร์มอยู่ไหนเนี่ย
ขับออกเอ้ยขับเครื่องบินแฮร์ริเออร์
เห็นละนี่ไง เรียบร้อย โอ้อาร์มที่หนึ่งเลยอะ ต้องไปทำแต้มมั้ง
มันโดดปุ๊บ
อาร์ม
หืม
เอ้ยชน ขับ รถชนต้นไม้ พยายามมา นั่นใครน่ะ ลุย และอาร์มก็วิ่งผ่านหน้าเขาไปโอ้โหเต็มเต็ม
อือหือ อาจจะไปเกิดที่สันนะ
เฮ้ยมันยิง เขาบอกว่าจะตายแล้วอะนะ
ยังไม่ตายนี่ยังอยู่เลย
อ่ะตายแล้ว
อ้าว
โดนรถถังยิง
เกิดที่ฐานทางทิศเหนือนะ
เออ กำเกิด7 6 5
เล่นอยู่
4นะ
ภาษาอังกฤษ มันได้
2 1 0 ไหนไอตัวเมื่อกี้ เฮ้ย ชนไออาร์ม เนอะ <laughs> ไป โอ้อาร์มฆ่าได้สอง เอ้ยเดี๋ยวเขาขึ้นรถอาร์มดีกว่า เออเกือบ ไป เราพบรถเกาะข้าศึก เย้ ไม่ได้ ไปเลย
ถ้าเจอข้าศึกแล้วบอกด้วยนะเดี๋ยวหยุดให้ยิง
อ่า ยังไม่เจอเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ
ไม่มีไรออกเฉย
ช่วยถอยด้วยดิ ลงมา ลงมาป้องกัน ไอฮอนรก
ไม่เป็นไร โอ้โหไม่ได้เอาตัวยิงมา มีป่าวะ นี่เอานี้ โอ้ยิงไม่ได้ยิงไม่ทัน โอ้สันมีพวกมันมา
ไหนๆมาช่วยแล้ว
โอ้ตาย
โอ้เห็นกระเด็นมาเลย
สัน อย่าเพิ่งตายนะศพลอย สันอย่าเพิ่งตายนะเดี๋ยวมันจะไปเกิดตรงนั้นเอ้ยเหมือนมีคนกระโดดร่มลงแถวสันน่ะ ใจมาก
แน่อาร์มโดน ใครยิงอ่ะ
เฮ้ย
โหอยู่หลังอาร์มเองไม่ยิง
โอ้โหอะไรวะ ไอ้
รถถังเหรอ
รถเกียนยิง รถที่มันมีทรายอ่ะ นี่ไง
<laughs>
ไว้ยิงฮอแต่มายิงรถอ่ะเทพปะล่ะ เฮ้ยรถถังรถถัง
เออ
รถถัง
ไหน
ด้านหน้า
ไหนวะ
เห็นที่อามหันไหมปะ
อ๋ออยู่นี่ ปาระเบิด
ไว้ โอ้ตาย
ไอ้
เอ้ยตายได้ไงอ่ะ
โอ้ย โดนมันยิง 7 6 5 4
3
3
2 1
2 1เกิดมาแล้ว ไหนตัวไหนมา
แป๊บนึงอามขอไปเก็บอะไรหน่อย ของชอบอันนี้
เอ้ยมันขึ้นรถถังโอ้โหเต็มเต็ม
ไม่เป็นไรอามได้ช่วยแล้ว มันต้องลาบเป็นหน้ากอง
อาร์มเป็นอะไรอ่ะ
เป็นเครื่องบิน F-16 มาแล้ว
อ๋อ
วิว
ไอ้แตง
โดนไหม
ตายซะ
ไม่โดนฉันเอาอีกรอบ วู้ฮู
เรียบร้อย้เสร็จเฮ้ยอาร์มฆ่าเขา
เอาโทษ
เต็มเต็ม คุณถูก thailand สังหารแล้ว ไอ้อาร์ม
น่ะว่า Thailand ด้วยไม่ใช่ thailand
เออ thailand นั่นไง อยากหาอะไรยิง Thank you มาเลย
จะลงจอดแล้ว
ลุย
โอ้ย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 
โอ้ฝั่งมันเต็มเลย
ตาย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 
ตายด้วยเกียรติ ย่าตับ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  ย่าตับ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 
จะขับ Harrier ดีไหม Harrier ก็สดดี
โอ้ตาย เป็นที่สี่
เมื่อไหร่ไอ้ปืนนะโอ้ยมาแล้ว F16 มาอีกรอบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดผิดกดผิด
ตามค่าที่ตั้ง44คน นิดเดียว เอาคันนี้ไปดีกว่าแต่ฝั่งเราจะชนะแล้วนะอ่ะ
ไม่ชนะเลย
มันไปยึดแล้วอะ รถอยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่คันนี้อ่ะ
อามาแล้ว
ตามมาแล้ว
โอ้โหฆ่าได้ด้วย ยิงตรงเป้า
แล้วก็เปิดเพลงกล่อมไม่ได้ เอ้ยรถระเบิด
เอ้ย F16 เอ้ยพวกมันมั้น่ะเหมือนพวกมันมาขับ
ยังไง
F16 เราอะ ไม่ใช่
เออ จอ สด เออใครยิง
อุ้ยทิ้งไม่โดน
โอ้โหเต็มเต็ม อะไรเนี่ย 5 4 3 2 1 ขอรถถังมีไหมไม่มี ตาย โอ้โห มันยิง
เอ้ย เป็นอะไรวะชอบลงจอดไม่ได้
ตาย ไปหาอะไรมาขับดีกว่า ขับเครื่องบินเล่นดีกว่า